Voice Hero เสียงนี้ตลอดกาล
หลังจากที่เราชุดสองแล้วสัญญาเราก็เริ่มใกล้หมดใช่ไหม
ใช่ฮะ
เราก็คุยกับทางผู้ใหญ่โดยทางพี่ป้อม
พี่ป้อมอัศนีก็มาทาบทามฮะ
มาหาทางเอก มาทาบทาม
ฮะ
ก็เลยได้คุยกันก็เลยขอเราก็สรุปกับวงว่าขอย้ายบ้านใหม่
ฮะมาอยู่กับแกรมมี่
ก็เลย ก็เลยข้ามมาที่ตึกที่แกรมมี่มาอยู่ที่มอมิวสิก
ครับ
ของพี่ป้อมอัศนี
จากที่เคยมีอยู่ที่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่มันจริงๆมันยังค่อนข้างอินดี้อยู่นะพออยู่แกรมมี่ปุ๊บคราวนี้เขา ขึ้นมาแบบเป็น ไปไหนคนก็รู้จักแล้ว แล้วก็คือในภาคดนตรีก็มีความป๊อปขึ้น แล้วก็ทำละมุนขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ
ยิ่งโตยิ่งสวยก็เป็นเพลงร็อกเปิดตัวเพลงแรกที่ที่จะย้ายค่ายนะฮะก็เลยอยากจะให้มันอะไรที่มันออกมายิ่งใหญ่หน่อยก็เลยทำจังหวะให้มัน แบบตึงตึงโต๊ะตึงตึงให้คนแบบว่ายกมือร่วมกันในในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะคอนเสิร์ตใช่คอนเสิร์ตก็คอนเสิร์ตมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะส่วนเนื้อเพลงก็ไม่มีอะไรก็อยากให้มันออกมาเป็นทะลึ่งทะลึ่งตลกน่ารักน่ารักก็เลยออกมา
บิวเป็นบิวบิวหน่อย
แซว
เป็นยิ่งโตยิ่งสวย นะก็เลยพอก็เลยได้น้องๆเนี่ยที่มาเล่นมิวสิกวิดีโอให้ก็เป็นแนวๆนั้นไปนะ เพราะจริงก็อยากให้มัน mass นั่นแหละจริงๆแล้วไม่อยากให้มันดุดันเหมือนชุด Full Favor Full Favor มันจะออกค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างดุนะฮะ ชุดนี้ก็เลยอยากให้มัน สดใสสดใสร่าเริงก็เลยทำเป็นยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นมาครับ
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเธอน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ
น้องน้องรู้ตัวมะว่าน้องนั้นงามจับใจใครเห็นก็ต้องตะลึงไม่ว่าจะด้านหลังไม่ว่าจะด้านหน้าไม่ว่าจะซ้ายหรือว่าจะขวามองดูเธอสวยจนหน้าถึงแม่เจ้าประคุณเอ๋ยทำไมไม่เคยเห็นที่น้องนั้นสวยปานนี้แถวบ้านได้สวยจนพอจำเป็นเวลาเธอผ่านไปหัวใจมันหยุดเต้นไอ้ที่ฉันพูดอะไรออกไปมันออกจากใจไม่ได้พูดเล่น
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดู สวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ
นี่น้องจะน้องอย่าเดินหนีไปไหนไม่เห็นหน้าน้องทีไรจิตใจพี่หวั่นไหวมันอยากจะพบจะเจอมันอยากได้เห็นหน้าเธอมันอยากจะอ้วกเจริญพอเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายเธอสวยมันนางฟ้าเธอสวยมันดาราเธอสวยกว่าเทพธิดาสวยกว่ามาชาติตั้งไหนไหนนี่ฉันไม่พูดเกินจริงและไม่ได้อิงบ้านใครไม่เชื่อลองถามเพื่อนดูก็ได้ที่ฉันพูดไปมันจริงไม่จริง
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ
Blackhead ออกมาในชุดแรกนะครับ กระแสจะเป็นวงที่ ดนตรีค่อนข้างเข้มข้นในช่วงแรกนะในช่วงแรกคนรู้สึกว่าดนตรีหนัก โหด แล้วก็ค่อนข้างแบบมีความเป็นแบบฝรั่งจ๋าเลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันเท่อะ ตอนแรกคนก็คิดว่าอย่างนี้นะเพลงคงฟังยากหมด แต่พอไปสักพักมันก็จะปล่อยเพลงป๊อปเพลงอะไรมาเรื่อยซึ่งแบบ มันกลายว่ามันไม่ได้โหดอย่างเดียวมันมีเพลงที่แบบฟังง่ายด้วยแต่ว่าดนตรีความเข้มข้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่คนอย่างฉัน ต้องอยู่ต่อไปแม้เสียเธอไปไร้เธอคู่ แม้ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร และ
อยู่ไปไม่มีเธอมันคือคอนเซปต์ของเนื้อเพลงที่ผมเคยเห็นนะนะจริงๆเพลงนี้คือแต่งให้พี่พี่หลายๆคนคือผมเห็นว่า บางคนในตอนนั้นนะช่วงวัยรุ่นนะฮะเวลาทะเลาะกับแฟนหรือเลิกกับแฟนชอบบอกว่าโอ้ยฉันอยู่ไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ผมเห็นยังไงมันเดี๋ยวพอผ่านไปปั๊บผมก็อยู่ได้ทุกคนนะไม่เห็นมีใครตายทุกคนนะฮะผมก็เลยเขียนมันก็ต้องแบบมันก็ต้องอยู่ได้แหละก็ต้องเขียนเลยเขียนเพลงว่าอยู่ไปไม่มีเธอ
อยู่ไปไม่มีเธอต้องเล่นครับ ยุคนั้นตามผับบาร์ทุกที่ต้องเล่นเลย
ทุกคนที่เป็นมือกีตาร์ก็ต้อง ก็ต้องหยิบขึ้นมาฝึกโซโล่ฝึกเล่นกันแล้วก็
เป็นเพลงที่ขาดไม่ได้ ถึงเขาไม่ขอเราก็ต้องเล่น หรือเราไม่เล่นเขาก็ขอขึ้นมาครับ
หมดแล้วหมดสิ้นหนทางจะดึงรั้งเธออีกต่อไป จบแล้วไม่มีเธอนับจากนี้ ขาดคนรักคนเอาใจ ขาดคนที่คอยหวังดีจะทำเช่นไร ถ้าต่อไปนี้ไม่มีเธอ และคนอย่างฉัน จะอยู่อย่างไรต้องสูญเสียเธอไปไร้เธอคู่ ฉันไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร และคนอย่างฉัน ต้องเจ็บกับความช้ำนี้ไปนานสักเท่าไรจะเจ็บเพียงใด จะปวดร้าวเพียงใด หากฉันไม่ต้องเสียใจกับการเสียเธอในวันนี้ อย่างไรก็คงต้องมีสักครั้ง กับการต้องเสียเธอไป หากใครคนหนึ่งพลาดพลั้งหมดสิ้นหนทาง ต้องอยู่ลำพังไม่มีใคร แต่คนอย่างฉัน ต้องอยู่ต่อไปแม้เสียเธอไปไร้เธอคู่ แม้ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร และคนอย่างฉัน ต้องเจ็บกับความ ช้ำนี้ไปนานสักเท่าไรจะเจ็บเพียงใดจะอยู่ไปโดยไม่มีเธอ แต่คนอย่างฉัน ต้องอยู่ต่อไปแม้เสียเธอไปไร้เธอคู่ แม้ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร และคนอย่างฉัน ต้องเจ็บกับความช้ำนี้ไปนานสักเท่าไรจะเจ็บเพียงใด จะปวดร้าวแค่ไหนแต่คนอย่างฉัน ต้องอยู่ต่อไปแม้เสียเธอไปไร้เธอคู่ แม้ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร คนอย่างฉัน ต้องเจ็บกับความช้ำนี้ไปนานสักเท่าไรจะเจ็บเพียงใดจะอยู่ไปโดยลำพัง จะเจ็บเพียงใดจะอยู่ไปโดยไม่มีเธอ
Voice Hero เสียงนี้ตลอดกาล